มีหนทางเดียวเท่านั้นที่คุณจะไปแฮ็กจิตใต้สำนึกและเปลี่ยนโปรแกรมใหม่มีหนทางเดียวเท่านั้น แต่วิธีการเข้าอ่ะมันมีวิธีการเข้าได้หลายทาง นอกจากสมาธิแล้วอ่ะมันจะมีอีกสองวิธีที่เราจะเข้าไปแฮ็กจิตใต้สำนึกหรือว่าเข้าไปเปลี่ยนโปรแกรมได้ วิธีที่หนึ่งคือการนอนหลับ บทที่ห้าสิบสองเนี่ยจีน่าจะบอกไว้ว่า ถ้าคุณจะเข้าไปแฮ็กจิตใต้สำนึกหรือไปสั่งจิตใต้สำนึกของคุณ วิธีที่หนึ่งคือการทำสมาธิ วิธีที่สองการนอนหลับ การนอนหลับแล้วสั่งจิตใต้สำนึกก่อนนอน หัวข้อตรงนี้คือปกป้องความรู้สึกของคุณก่อนนอนหลับ แล้วจีน่าจะบอกว่าแล้วคุณจะต้องหว่านเมล็ดพันธุ์ก่อนคุณนอนหลับว่าคุณต้องการอะไรและคุณต้องสั่งแบบไหน อีกข้อนึงอ่ะเตรียมตัวก่อนเข้านอนก็จะบอกวิธีการจินตนาการภาพ วิธีการสั่งจิตใต้สำนึกว่าคุณจะต้องสร้างจินตนาการภาพแบบไหนในการเข้าไปแฮ็ก วิธีที่สามคืออะไร วิธีที่สามคือการอธิษฐาน คือคุณมองแบบนี้ว่าก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนอธิษฐานแล้วก็ทำสมาธิ มันจะเป็นเส้นทางสามเส้นทาง แต่มันจะไปที่เดียวกันหมด คือจิตไปอยู่ตรงจิตอันเป็นบริสุทธิ์ หรือว่าการตระหนักรู้เข้าที่เดียวกันมาสามทางก็เข้าที่เดียวกัน แต่การอธิษฐานอยู่ในบทที่ห้าสิบสาม จีน่าบอกเอาไว้ว่าคนส่วนใหญ่อะอธิษฐานไม่ถูกต้อง เลยไม่ได้รับในสิ่งที่อธิษฐาน ให้แค่นี้ละกันอยู่ในบทที่ห้าสิบสาม ลองไปดู จีน่าบอกวิธีการอธิษฐานให้